สวัสดีครับผม tc14 FC Mobile นะครับผมนะ และวันนี้ผมจะมารีวิว CM The Back ของ Brighton and Hove Albion นั่นก็คือ Mark Scout Gross แต่ก่อนดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมนะ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องผมสนับสนุนได้ที่การ donate ที่ True Money Wallet เบอร์นี้เลยครับผม ขอบคุณครับ ไปดูกันเลย Mark Gross นะครับ เม็ดฟ้า OVR 96 นะ มาร์ค Gross เขาเล่นได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งหลักของเขาคือ CM นะครับผมนะ แล้วก็ตำแหน่งรองเขาคือ RB กับ CDM ถ้าตีขึ้นเม็ดฟ้าหรือเม็ดม่วงเนี่ย ถ้าเล่น RB หรือ CDM ที่เป็นตำแหน่งรองของเขา OVR เขาจะลดลงไป 2 หน่วยนะครับ นะแต่ถ้าตีขึ้นเม็ดแดง เขาจะ OVR ลดแค่ 1 หน่วยครับผม เม็ดส้มก็ลดแค่ 1 หน่วยเหมือนกันนะครับ โอเค ชื่อเต็มของเขาคือ Pascal Gross นะครับผมนะ ตัวนี้สูง 181เซนติเมตรน้ำหนัก 78 กิโลกรัม อายุ 32 แล้วนะครับ เท้าที่ถนัดคือซ้าย 4 ขวา 5 นั่นเองนะครับ สัญชาติเยอรมันเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางด้านของ Brighton and Hove Albion OVR รวม 96 นะครับ ค่าพลังก็มีดังนี้ ฝีเท้า 93 การยิง 95 การส่งทะลุ 121 การเลี้ยงบอล 103 การตั้งรับ 80 84 สภาพร่างกายอีก 78 นะครับ ตัวนี้ผมแทนผมเท 15 นะครับผมนะ แล้วก็ผมอัพเป็นอันนี้นะครับ ค่าส่งบอลนะครับ ก็จุดเด่นของเขาคือการส่งบอลแบบแม่นมากนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องการแบบพลิกการพิ้วหน่อยนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่แต่เป็นคนที่ส่งบอลดีมากๆเลยนะครับผมนะ ผมลองเล่นไปแล้วผมเล่นไปแล้วนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่จ่ายบอลดี คือแบบแข่งกันเลยกับโซบอสไลน์ในทีมผมอะแม่งแต่ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวนี้ถึงค่าไปยิงจะอย่างนี้ถึงค่าพลังยิงจะ 95 นะครับ แต่ว่ามันหลอกตานะผมว่านะ มันยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่าเอาไปปั่นแบบเต็มหลอดนะ แบบปั่นเต็มหลอดนี่แม่งออกกรอบครับผมเคยลองแล้วนะ ต้องแบบปั่นเบาๆครับแบบมีจังหวะให้เขาปั่นแบบโล่งๆหน่อยนะฮะ ส่วนคุณสมบัติของตัวนี้นะครับ ถ้า skill ติดตัวเป็นรูเล็ตการดีใจเป็นการชี้หาคนดูว่าแบบนี้ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีคุณสมบัติร่างกายแข็งแกร่ง มีพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนก็คือแบบ เปลี่ยนแกนได้ดี แบบเตะขวางสนามได้ดีนะครับ ส่วนก็มี playmaker คือจ่ายบอลดีนั่นเองนะครับ แบบเดอะบอยเลย แล้วก็ อัตราการบุกนะเป็นสูง อัตราการตั้งรับก็เป็นสูงนะครับ ตอนนี้ราคาเม็ดฟ้าอยู่ที่ ต่ำสุดอยู่ที่ 25.9 นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาดูค่าพลังภายในกัน ค่าพลังฝีเท้านะครับ สปีดต้นก็คือ 93 สปีดปลายก็คือ 93 เลยนะครับ ก็มันไม่ได้อัพอะไรตัวนี้นะฮะการยิงก็รวม 95 นะครับ การทำประตู 89 การยิงลูกไกล 115 พลังยิง 99 การคุมตำแหน่ง 91 นะครับ ลูกพลังวอลเล่ 81 ลูกโทษแค่ 78 เองนะครับ มาดูเรื่องที่เขาเป็นจุดเด่นกันนะครับ นั่นก็คือการส่งบอล การส่งบอลระยะใกล้ของมาร์กาโกสอยู่ที่ 129 นะครับ บวกให้แล้วนะ การส่งลูกไกล 126 ครับผม การมอง 129 การเปิดบอล 102 เส้นโค้ง 103 ฟรีคิก 92 นะครับ การเลี้ยงบอลก็คือรวมทั้งหมด 103 การเลี้ยงลูก 101 ควบคุมบอล 115 ความว่องไว 93 ปฏิกิริยา 104 สมดุล 104 นะครับ ส่วนการตั้งรับรวม 84 การประกบ 83 การ tackle แบบยืน 104 slide tackle 67 การรับรู้ 104 การโหม่ง 58 ครับ น้อยมากตัวนี้ สภาพร่างกายครับผม 78 ครับ รวม ความแข็งแรง 84 ความก้าวร้าว 82 การกระโดด 63 นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับมาร์กาโกรสนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไปยืน RB ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนไปยืน RB แทนนี้ก่อนเลย OVR จะลดเป็น 94 นะครับ ตามที่ผมบอกคือลด 2 OVR นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเอาไปยืน CDM นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนให้ดู CDM เหรอ นี่ ตัวนี้แล้วกัน นะครับ ดูหน้ามาร์กโกรสลด 2 หน่วยเหมือนกันนะครับ ตามที่ผมบอกนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับไปแผนเดิมก่อน โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวมาร์คกราโกสนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันที่สำหรับคลิปใหม่ สวัสดีครับผม